ค่ะนี่นะคะพวกเราก็กำลังจะจัดอุปกรณ์ที่ว่าจะไปจัดค่ายรณรงค์เรื่องเหล้าเบียร์บุหรี่ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนน้ำล่าค่ะ พวกเราพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังเตรียมส้มโอนะคะ เพื่อไปเล่นเกมค่ะ ค่ะเกมนะคะ ก็จะด่านแรกนะคะ ก็ต้องเป่าน้ำให้เจอหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ด่านที่สองไปเป่าแป้งเพื่อเอาลูกอมนะคะ แล้วก็ด่านที่สาม ไปกินส้มโอเนี่ยนะคะ แล้วก็กินน้ำให้หมดแก้ว แล้วก็วิ่งกลับมาแตะมือคนที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็ไปต่อ
ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นที่ลงทะเบียนของเด็กๆน้องๆค่ะ
แล้วก็ไปตาม
ค่ะเดินตามพี่มาเลยเดินตามพี่มา
ของด้านการทำโครงงาน ด้านยาเสพติดค่ะว่ามีพิษภัยอย่างไร ก็เลยก็วัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คืออยากให้เยาวชนรุ่นใหม่ไม่เสี่ยง กับยาเสพติดสารเสพติดต่างๆเนี่ยค่ะก็ วันนี้นะคะก็พวกเรามาจัดกิจกรรม ขอว่าให้น้องๆให้ความร่วมมือกับพวกเรานะคะ ค่ะก็ ขอท่านผอ.โรงเรียนน้ำลาดกล่าวเปิดงานได้เลยค่ะ
ทางโรงเรียนบ้านน้ำลาดก็มีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ น้องๆและคณะครู ได้มาเยี่ยมเยียนมาจัดค่ายกิจกรรม ในด้าน นะครับยาเสพติด เหล้า บุหรี่และยาเสพติดต่างๆนะครับ ก็ ขอให้นักเรียนนะครับทุกคน นะครับให้ความร่วมมือสนใจในกิจกรรมต่างๆนะครับที่ทางโรงเรียนศรีคีรีมาศวิทยานำมาให้เรา นะครับขอให้ จัดกิจกรรม อย่างสนุกสนานนะครับและเป็นกันเอง
เดี๋ยวพวกพี่จะแนะนำตัวนะคะค่ะพี่นะคะก็ชื่อนัทค่ะ อยู่ชั้นม.1 นะคะค่ะ
ค่ะพี่ชื่อโบค่ะอยู่ชั้นม.2 ค่ะ ค่ะพี่ชื่อเปรี้ยวนะคะอยู่ชั้นม.1 ค่ะ ค่ะพี่ชื่อปายนะคะอยู่ชั้นม.2
ค่ะชื่อบีมค่ะอยู่ป.6 ค่ะ
ค่ะชื่อลำไยอยู่ป.5 ค่ะ ค่ะชื่อพี่อาอยู่ม.2 ค่ะ
ค่ะชื่อนัทค่ะอยู่ม.1 ค่ะ ค่ะชื่อปอค่ะอยู่ป.5 ค่ะ ค่ะชื่อมิ้งค่ะอยู่ป.6 ค่ะ เห็นหน้ากันหรือยังคะ แล้วพี่ข้างหลังคะที่ถ่ายพี่ผู้ชายชื่อฉุนค่ะ แล้วพี่คนที่ถ่ายกล้องตัวสีน้ำเงินนะคะชื่อว่าพี่เฟิร์น ค่ะ
มันจะโดนไม่เสีย มันจะโดนไม่เสีย เสียตูดซ้ายเสียตูดขวา ร้อ ค่ะนะคะน้องๆก็ มีปัญหาขยะในโรงเรียน มีวิธีแก้อย่างไร แล้วก็ผลที่จะได้รับค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็คือฐานปลูกจิตสำนึกดีเรื่องโทษของเหล้าเบียร์บุหรี่ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ให้น้องๆระดมความคิด เรื่องโทษของเหล้าเบียร์บุหรี่และสารเสพติดต่างๆมีผลต่อร่างกายของเราอย่างไร ค่ะ ใช่ แล้วพ่อใครดื่มเหล้าแบบว่าติดอะไรแบบนี้ไหม แล้วแบบว่าสูบบุหรี่อะไรแบบนี้แล้วติดเลยไหม ไม่ ถ้าพ่อใครอยากเลิกนะพี่จะบอกอะไรให้พี่บอกทีหลังให้นะ ถ้าแบบว่าเลิกอยากพ่ออยากเลิกเหล้าเลิกเบียร์เลิกบุหรี่นะถ้าเลิกเหล้านะจะใช้ใบขี้เหล็กแก่ๆรู้จักใบขี้เหล็กไหม ต้มใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยอ่ะ ให้พ่อดื่มแทนน้ำ ถ้าพ่อแบบว่า สมมติว่าเราต้มใส่หม้อแล้วใช่ไหมพ่อจะไปกินเหล้าล้างพ่อไว้เอาน้ำกรอกปากเขาเลยถ้าพ่อไม่ยอมกินถ้าเกิด ถ้าพ่อสูบบุหรี่ใช่ไหมรู้จักการพูไหม การพูอ่ะไม่ใช่ก้านไม่ใช่ก้าน มันคือการพูแต่มันไม่ใช่ที่ว่าเขาไปเคี้ยวหมากนะมันไม่ใช่แบบนั้นนะมันเป็นแบบมันเป็นเยื่อไม้คล้ายเยื่อไม้อ่ะ แต่ว่า ให้ใช้อมใต้ลิ้น แต่ว่าไม่ต้องเคี้ยวนะแค่อมใต้ลิ้นจะทำให้หายอยากบุหรี่ได้ถ้าพ่อไม่ยอมอมอ่ะเรานั่งคุยเขาอยู่ดีเขาจับบุหรี่ขึ้นมายัดใส่ปากเขาเลย นั่นแหละ มะนาวก็ได้จับกรอกปากเลย
ครับผมชื่อเด็กชายพิทยาแจ่มขาวครับ ตั้งแต่ตอนป .5 ผมเคยสูบบุหรี่ครับ สูบบุหรี่เรื่อยๆมาจนถึงป .6 แล้วผมได้เข้าร่วมโครงการปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ผมจึงเลิกมาจนถึงวันนี้ครับ
ผมชื่อบุ้ง ตอนนี้ผม เคยสูบบุหรี่ เคยกินเหล้า เคยกินเบียร์ ตอนนี้เลิกแล้วครับ
หนุนอยู่ม.3 ผมได้เคยดื่มเหล้าเคยสูบบุหรี่เคยดื่มเบียร์แต่ตอนนี้ผมเลิกแล้วครับ ผมเป็นฮีโร่สายพันธุ์ดีแล้วครับ
ค่ะนี่นะคะก็คือกลุ่มเสี่ยงของเราค่ะแต่ตอนนี้เขาได้เลิกไปแล้วการมาเป็น วิทยากรให้ความรู้แก่เด็กๆที่โรงเรียนน้ำลาดค่ะ
ค่ะนี่ชื่อพี่มิงแล้วพี่ชื่อบีมค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กับสมุนไพรนะคะน้องๆรู้จักสมุนไพรอะไรบ้าง ใครรู้จักอะไรบ้างคะ มะถางจระเข้มีใครรู้จักไหมคะ
ไม่ต้องอายค่ะพูดออกมาเลย พี่ไม่กินตับหรอก
ใบอ่อมแซ่บใบอ่อมแซ่บผักบุ้งผักบุ้
แล้วก็จะมาปั่นรวมกันนะคะแล้วก็จะเป็น
พวกเราก็ตอนแรกพวกเราก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็ รู้สึกอายๆพอหลังๆพวกเราก็เริ่มหาเกมให้น้องเล่นได้แล้วน้องก็เริ่มยิ้มออกแล้วทีนี้ก็เริ่มคุ้นกัน เราก็สามารถทำงานได้อย่างสะดวกต่อกลุ่มต่อไปพวกเราจะทำ <laughs> ให้ดีกว่านี้ค่ะ
ฐานนี้ฐานที่ 5 นะคะ ฐานกิจกรรมนันทนาการเล่นเกมคลายเครียดค่ะ ซึ่งน้องๆก็สนุกมากเลยค่ะ
นี้พวกพี่มาจัดค่ายให้น้องๆ รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกดีครับ
สนุกดีแน่ โม ดีไหม อยากมาสักครั้งไหมอยากให้มาไหม ค่ะ
ใจทวินมุ่งมั่นจะทำความดี เพื่อแนวหลวงของเราเพื่อชาติไทยของเรานี้กำลังกายที่มีจะสู้ไป แม้เธอและฉันไม่เคยเรียนรู้ที่มา แม้ต่างภาษาแต่ไม่เชื่อมใจถึงใจเพื่อเอาความฝันร่วมกันด้วยพลังจากหัวใจ ทำความดีกันต่อไปเพื่อความดี เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง รวมใจทุกดวงมาช่วยกัน แก้ปัญหาที่มีเพื่อพรุ่งนี้ของเรานั้น ให้เป็นวันที่สุขสันต์ของคนไทย ทำความดีกันต่อไป เพื่อความดี
วันนี้เราไปจัดค่ายที่โรงเรียนบ้านน้ำล่านะคะ ก็รู้สึกมีความสุขดีค่ะที่ไปจัดค่ายกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรื่องโรงเรียนปลอดเหล้าเบียร์บุหรี่ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็ประทับใจเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่เป็นกันเองอย่างมากกับพวกเราค่ะ
ค่ะแล้วหนูนะคะก็เป็นพี่ๆสอนน้องๆนะคะก็เหมือนว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นครูแต่พอสอนไปสอนมาพวกเราเนี่ยก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะคล้ายๆพวกเราเป็นครูสอนเด็กๆแล้วเด็กๆก็มีความให้ความร่วมมือกับพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะก็นะคะวันนี้เราก็ได้ประสบการณ์ตอนที่ตรงที่ว่าเราเนี่ยค่ะไปจัดค่ายที่โรงเรียนอื่น ชื่อว่าโรงเรียนบ้านน้ำลาดค่ะเราก็ไม่เคยไปมาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าค่ายเราก็จัดที่โรงเรียน ไปจัดที่นู่นก็
ได้ประสบการณ์
ครั้งแรกและได้ประสบการณ์ด้วย แล้วน้องๆเขาก็ได้ความรู้ ต่างๆ ที่ว่าเรื่องของโทษของเหล้าบุหรี่อะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ ตรงที่ว่าเราประทับใจนะคะ เราก็ประทับใจตรงที่ว่าน้องๆให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดี
กล้าแสดงออก
ค่ะ อย่างเงี้ยแหละค่ะ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ ค่ะนะคะเด็กน้องๆเขาก็ชอบฐานที่5นะคะ เป็นพิเศษเพราะเป็นเขาเล่นเกมกันด้วยคลายความเครียดอย่างนี้แล้วเขาก็แบบว่า วิทยากรก็ไม่ยอมปิดค่ายกันเลยเพราะว่าความสนุกนี่แหละค่ะค่ะ